รถสวยพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารเข้ามาอีกแล้วอีกหนึ่งคันกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว E คันนี้ของเรานะคะ รถปี สองพันสิบแปด กับไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหา Accord ไว้ใช้งาน คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย มีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ระบบกุญแจ Smart Keyless มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในเป็นเบาะหนังเดิมนะคะ สีครีมแบบนี้ พวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้นะคะส่วนตรงกลางเรียบหรูดูแพงแบบนี้ ด้านท้ายมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ม่านไฟฟ้ามีมาให้ครบจัดเต็มแล้วนะคะ ใครกำลังมองหา Accord รถเก๋งสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งาน อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ตักอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเราถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยมือสองคัดเกรด A นะคะ รับประกันร้านเรารถไม่มีตำหนิชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเร่งชำรุดสูญหายกับสี กอไม้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยคัดเกรด A แนะนำที่นี่เลยนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีเด็ดดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีอนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถมือสองนะคะ สวยคัดเกรด A แนะนำที่นี่เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ มีเอกสารยืนยันชัดเจนพ่อค้าแม่ขายตรวจสอบหน้าร้านได้ จัดไฟจัดไฟแนนซ์นะคะ อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตักพามาชมกับรถสวยผู้บริหารสไตล์ผู้บริหารของเราคันนี้นานๆเข้ามากันทีนะคะ รถมือเดียวเข้าใหม่ไมล์น้อยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว E คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ กับไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญาเลย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับคันนี้ราคาออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน มาเป็นมือสองเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถสวย รถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งาน ช่วงล่างนิ่ม ห้องโดยสารเงียบ ขับสบายนะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ราคาสบายกระเป๋า เดี๋ยวตักพาดูออปชันว่าคันนี้ให้อะไรเรากันมาบ้างนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ สีโครเมียม กระจังหน้าด้านหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ได้ทะเบียนนี้กันไปเลย แปดกไก่ยอหญิง สามแปดห้า กทม นะคะ กันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีดำ เปียโนแบล็กดำเงาแบบนี้ สีนี้เขาเรียกว่าสีดำแบบคริสตัลนะคะอ่า แพทเทิร์นจากป้ายแดงเรียกว่าสีดำจากคริสตัลนะคะ ไล่มาเลยนะคะ ไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ในโคม Daytime แบบ แอล อี ดี มีมาให้จัดเต็มนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน การันตีได้เลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุจากแน่นอนนะคะ ตักถ่ายพี่ๆดูเลย สี่สิบห้า องศาเหลี่ยมสันคมของตัวรถขึ้นชัดเจน เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงขึ้นชัดเจนนะคะ การันตีได้เลย รถเราสวยคัดเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ สามารถเอาเลขเครื่องเลขถังไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ กระจกได้พับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาที่ด้านข้างกระจกนะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้นะคะ เบ้ามือจับประตูเป็นคนละสีกับตัวรถได้สีโครเมียมนะคะ ด้วยความที่เป็นสไตล์ผู้บริหารนะคะ คิ้วตัวนี้ ได้สีโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ คิ้วขอบ ประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะอ่ะมาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะช่วงล่างเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ด้านล่างเป็นดิสเบรกทั้งหมดเลย สี่ ล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ ช่วงล่างโครงสร้างต่างๆนะคะนี่ หัวโช้คนะคะ โครงสร้างด้านในถ่ายให้เห็นกันเลยว่าได้ความเดิมนะคะ ไม่มีปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงนะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะ ช่วงล่างแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Accord นะคะ ราคาป้ายแดงย้ำกันอีกครั้ง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครอยากได้ เก๋งสไตล์ผู้บริหารตัวนี้เครื่องเบนซินนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ นะคะ ไล่มาเลยนะคะ พาดูตัวโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ตรงประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะ ใครที่กังวลว่าซื้อรถมือสองแล้วจะดูรถไม่เป็นกลัวหลอกกลัวโดนยอกแมวนะคะ มาที่นี่เลยเซลล์พาดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะคะ การันตีได้เลยว่าเราคัดรถเกรด A มาให้พี่ๆอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อความสบายใจซื้อที่เราเพชรยนต์นะคะ ภายในเรียบหรูดูแพงแบบนี้สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว จะเรียกว่าสีครีมก็ได้สีเบจก็ได้แล้วแต่พี่ๆเข้าใจนะคะ ภายในเรียบหรูดูแบบดูแพงแบบนี้นะคะ คอนโซลตรงกลางเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะคะ นี่เกียร์นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ดิจิตอลออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ คอนโซลตรงกลางเนี่ยตัดด้วย สีเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้เพิ่มความเรียบหรูมาให้อีกหนึ่งขั้นนะคะ ขอบประตูต่างๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะพี่ๆ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีขันไขนะคะ แผงประตูตรงนี้บุด้วยหนัง สีเดียวกับตัวเบาะรถนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ ให้ดูกันเลยนะ ไม่มีโป๊ะทำสีนะคะ รถยุโรปเนี่ยแค่เคาะดูนิดเดียวก็รู้แล้วว่าได้เดิมหรือไม่เดิมนะคะ ตัวนี้สีเฉดเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ Accord คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะพี่ๆ เบาะด้านในให้ดูกันเลยนะคะ รถปี สองพันสิบแปด แต่ว่าเบาะพรีเมียมมากๆ รถใช้งานมาอยู่ประมาณ ห้า ปี แต่ ห้า ปีตัวนี้เบาะแทบจะไม่ยับเลยนะคะ พี่ๆให้ดูด้านในนะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ มีม่านด้านข้างให้ด้วยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย ห้องโดยสารตัวนี้แอร์เย็นทั่วถึงนะคะ นี่มีม่านด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นม่านแบบดึงนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยอาจจะย้อนแสงสักนิดหนึ่งนะคะ กระจกเป็นออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูนะคะ ขอบต่างๆซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตะคงตะเข็บเดิมนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มีไฟส่องสว่างที่ประตูด้วยทั้งสี่บานนะคะ ออปชันตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตะเข็บเดิมๆ สปอนเมนต์อาร์กลมๆมนๆแบบนี้นะคะ แน่นๆแบบนี้เลย ตักเช็คให้แล้วทั้งคันนะคะ ได้ตะเข็บเดิมหมดนะคะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้าง ท้ายรถตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้ให้กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีขยงขยับไม่มีขันไขหัวน็อตต่างๆนี่ ให้ดูความเดิมนะคะ สีเป็นสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไฟยี่ห้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตะเข็บ ฝากระโปรงตรงนี้นะคะนี่ ซีลเดิมจากโรงงานเห็นไหมคะ มีรอยเล็บจิกนะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นทั้งสองข้าง หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะนี่ ได้รถสวยคัดเกรด A นะคะ ตะเข็บเดิมๆซีลเดิม เหมือนที่ตั๊กพูดในทุกๆคลิปนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนประกอบชิ้นใหญ่ ลงไปจุ่มสีแล้วรอแห้งนำขึ้นมาประกอบนะคะ สีมันจะเสมอกันทั้งหมด มันจะไม่เป็นกระดำกระด่างเหมือนที่เราไปพ่นไปทำสีมาใหม่นะคะ มาไล่มาเลย คันด้านในเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวซีดานนะคะ เป็นทรงเก๋ง ด้านในสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ ห้องโดยสารกว้างมาก ตรงนั้นสามารถเปิดนะคะ เพื่อที่ระบายอากาศมาที่ด้านหลังได้นะคะ พาดูด้านล่างกันสักนิดหนึ่ง ยังไรอยู่ครบนะคะ แอ่งกระทะ ซีลทั้งมะพร้าวสีชัดเจนนะคะ ด้านในไม่มีสนิมขึ้น ไม่มีร่องรอยของน้ำขังนะคะ สนงสนิมไม่มีเลยนะคะ พี่ๆ ให้ดูกันเลย นี่ตัวนี้นะคะ ได้รถสวยพรีเมียมนะคะ คัดเกรด A ตรงที่นี่นะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ตัวชุดสีเนี่ยไม่มีห่างนะคะ กิบล็อกไม่มีห่างนะคะ เนียนแนบสนิทแบบนี้เลยนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ใครชอบนั่งกว้างๆนะ นี่ค่ะ แนะนำ Accord เลย ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม ช่วงล่างความปลอดภัยต่างๆนะคะ จัดเต็มมาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นตระกูลรถสวยผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าให้ออปชั่นอะไรพี่ๆกันมาบ้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ถ่ายให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะ หากใครเป็นกังวลนะคะ จะซื้อรถทั้งทีนะคะ ราคาก็สมเหตุสมผลนะคะ คุณภาพต้องมาด้วยนะคะ ที่ร้านมีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวตักสตาร์ทเครื่องให้ดูกันสำหรับคันนี้ รถสตาร์ทที่เดียวติดเลยนะคะ ไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรนะ คันนี้คู่มือ book service กุญแจสำรองมีให้ครบนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอ touch screen มาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ คอนโซลตรงกลางเรียบหรูดูแพงมากนะคะนี่ เป็นสีดำ piano black แบบนี้มาพร้อมกับม่านไฟฟ้าตัวนี้คือตัวม่านไฟฟ้านะคะ มีม่านไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเรียบหรูมากนะคะ กว้างขวางนะคะ มีโหมด Eco Mode นะคะ ตัวนี้เครื่อง สองพัน ตัวเบนซินนะคะ พี่ๆซื้อไป Maintenance เข้าใช้งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตามรอบใช้ได้อีกยาวๆไป สิบ ปีเลยนะคะ คอนโซลตรงนี้ก็เรียบหรูนะคะ ด้านในห้องโดยสารเงียบมากนะคะ กระจกเป็นกระจกซับเสียงอย่างดี ห้องโดยสารเงียบนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เรื่องโครงสร้างต่างๆ รับประกันได้เลยว่าได้รถสวยคัดเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้าคันด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ได้ตัวค้ำโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Accord คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้าง แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สนใจติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ ให้ดูตัวโครงสร้างกันเลยนะคะนี่หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ คันนี้นะ เรารถเราคัดรถสวยเกรด A มาให้พี่ๆอยู่แล้วด้านหน้านะคะ ไม่มีแกะขยับไม่มีคันไคนะคะนี่ดูตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีสนิมเกรอะกังนะคะ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ เครื่องสวยกริบไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลย ระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบแอร์ทางร้านดูแลให้นะคะ ตรงนี้นะคะ หัวโช้คนะคะ หัว เขาเรียกว่าตัวหัวโช้คนะคะ ซีลตะคงตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ กิ๊บล็อกตัวนี้ตัวโคมไฟไม่เคยมีแกะมีขยับนะคะ คันนี้ได้รถสวยอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง ไม่ต้องดาวน์เลยนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะนี่ซีลขอบฝากระโปรงนะคะ จิ้มไปเป็นรอยแบบนี้นะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ตัวยางตัวนี้นะคะ เดิมจากโรงงานเลยกิ๊บล็อกตัวนี้จะเป็นยางรองฝากระโปรงนะคะ จะมีส่วนใหญ่จะมีในรถไทยสไตล์ผู้บริหารขึ้นไป แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเลย ทุกจุดเดิมหมดนะคะสำหรับคันนี้ใครไม่สบายใจสามารถพาช่างมาตรวจมาเช็คได้นะคะ แต่ตรงนี้คือตักถ่ายรายละเอียดให้ดูชัดเจนสักนิดหนึ่งนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม แจ้งตักมาได้เลยเดี๋ยวตักถ่ายรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ สนใจโทรมาติดต่อมาคุยรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว E คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ใครอยากกำลังมองหา Accord ดีๆ ไว้ใช้งานสักคัน แนะนำคันนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะคะ ราคากำลังดีนะคะ ผ่อนไม่แพงนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอย่าลืมกดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถสวยพรีเมียมคัดเกรด A ที่นำมารีวิวเข้าใหม่ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนที่ Honda Accord คันนี้ สวัสดีค่ะ